ไม่แล้วมึงไปไกลทำไมมัน
ไม่เดี๋ยวมันเข้าเฟรมกล้องไง
อ๋อ
ไม่ก็แบบว่าทุกคนก็แบบ
เราลองแค่คำว่า
อยู่ด้วยกัน
birthday ไหม birthday แค่เนี้ย birthday ก็แบบ happy birthday ไม่มีเอาแค่คำว่า birthday อย่างเดียว
เอางี้ร้องพยางค์แรกกับพยางค์สุดท้ายของเพลง
happy
You
มันดู awkward
have you
หมดแล้วเทียนอ่ะหมดแล้วไอ้เหี้ย
เอ้าเดี๋ยวทุกคนไม่มีใครแบบ
ร้องในใจแล้ว
เอาอันนี้ร้องไปแล้วเหรอ
ลองแล้ว Happy birthday you
ทุกคน ทุกคนเขินทุกคน
อ่ะ
ปกติคิดว่าแบบตอนแรกคิดว่าแบบเฮ้ย
แล้วแล้วปีที่แล้ว เป่าเทียนกับ
ปี ปีที่แล้วไม่รู้ว่ามันเกิดวันไหน
ทำไม โอ้ไม่ตอนนั้นยังไม่สนิทกันเลยปะ
ไม่รู้
อ๋อจริงเหรอ
มึงกูว่ายกเทียนขึ้นมาเป่าเหอะไม่งั้น
ใช่ ไม่ใช่ตอน
อ๋อให้กูเป่าเลยใช่ไหม
ให้เป่าเลยให้เป่าเลย
พัดได้ไหมเดี๋ยวแบบน้ำลายลงอ้าวอ้าวโอเค
อธิษฐานก่อนสิ
ถูกหวย
เสียง เสียงมันตรงกันในหัว เสียงตรงกันในหัวกูเลย
ทุกคนเลยเหรอ
คิดดังไปหน่อย
โอเค สบายใจ โอ้ย เทียน
ไอสัตว์จะไหม้ทีละ
มันจะดับไหมกูไม่อยากเป่าอ่ะเดี๋ยวแบบ
เป่าไปเถอะ
เออบอกไปเถอะ เอ้ยตบมือ้
เย
เจ้าของวันเกิด
กูกลัวแบบเดี๋ยวน้ำลายลงแล้วเพื่อนไม่กล้ากิน
ไม่กูกินน้อย
ไม่บานอฟฟี่ร่วมสาบาน
ถูกต้องไอ้เหี้ยแก้วนั้นอ่ะมึงจำได้ว่าแก้วในร้านอ่ะไอ้เหี้ยกี่หลอดเปิดไฟเลย
ก็ก็เบียร์คาร์บร่วมสาบานไง
อ๋อ
ถูกต้องหนึ่งสองสาม
เพื่อน เดี๋ยวนะโอ้ยโทษโทษโทษ
โอ้ตาลาย
โอ้โหแล้ว